ปีใหม่ขอให้ทุกคน
สุขี
ปีใหม่ขอให้ทุกคน โชคด
โชคดี
ี
ร่ำรวย
ปีใหม่ขอให้ทุกคน
รวย
รวย
หมดแล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เขาบอกว่าเมืองไทยนั้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่าช้างสามารถจะเดินเล่นกลางถนนได้ แล้วตำรวจก็ไม่จับด้วย เขางงว่าคนไทยทำไมจะต้องมีชื่อเล่น เขาบอกว่านอกจากนี้ในการเห็นข้าวหลามครั้งแรก เขาเอามือป้องปาก ตกใจแล้วก็ร้องโอ้ my god ซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าข้าวหลามกระบอกเดียวนั้น ถ่ายรูปได้ทุกมุมเลย เขาบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากกว่าถูกลอตโต้ซะอีก นอกจากนี้เขาบอกว่าตามบ้านคนไทยนั้น ทุกบ้านจะมีศาลพระภูมิ แล้วฝรั่งก็เลยอยากจะรู้ว่าบ้านหลังเล็กๆที่อยู่หน้าบ้านนั้น เอาไว้ให้อะไรอยู่ นอกจากนี้อาหารข้างทางริมถนน ฝรั่งก็ตกใจค่ะ ว่าทำไมในเมืองไทยถึงมีให้กินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการกินผลไม้นั้น ก็งงว่าทำไมคนไทยจะต้องจิ้มเกลือ แล้วกินก๋วยเตี๋ยวทำไมจะต้องใส่น้ำตาลแล้วก็พริกแห้งด้วยสำหรับคนไทยนั้นทำไมเวลาเดิน ถึงเห็นคนแก่นั้นชอบจูงมือกับเด็กๆข้ามถนน แม้แต่บนรถไฟฟ้าหรือบนรถเมล์คนไทยก็มักจะลุกให้คนแก่นั่ง ซึ่งฝรั่งนั้นบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกซึ้งมากๆค่ะ นอกจากนี้การกินของคนไทยยังกินได้ทั้งวันทั้งคืน กินได้ทุกที่ทุกเวลา ไปที่ไหนก็มีอาหารขายข้างทาง ทุกทิศทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว นอกจากนั้นยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านสะดวกซื้อมากมาย ที่ทำให้ประเทศไทยนั้น เรียกว่าไม่ขาดของกินเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของอาหารเช้า อาหารกลางวัน หรืออาหารเย็น อยากกินตอนไหนก็กิน อยากกินอาหารประเภทไหนก็กินได้หมด ช่างเป็นประเทศที่สะดวกสบายซะเหลือเกิน นอกจากนี้เขายังงงนะคะ ว่าทำไมคนไทยถึงชอบกินอาหารนก ซึ่งอาหารนกที่เขาพูดถึง นั่นก็คือเมล็ดทานตะวัน แล้วก็เมล็ดแตงโมนั่นเองค่ะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งค่ะฝรั่งคนนี้ได้ยินเสียงพระสวดทำบุญบ้าน เขาก็เลยถามว่าทำไมถึงให้คนที่ใส่ชุดสีส้มแบบนี้มาร้องเพลงที่บ้านด้วย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฝรั่งอึ้งนะคะ เขาบอกว่าเอ๊ะเขาตกใจว่าบางวันทำไมคนไทยถึงใส่แต่เสื้อสีเหลือง บางวันก็ใส่แต่เสื้อสีฟ้าเยอะแยะไปหมด เขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย นอกจากนี้เวลาขึ้นรถไฟฟ้าในประเทศไทย เดินไปแลกเหรียญที่เคาน์เตอร์ เขางงว่าทำไมถึงสามารถซื้อตั๋วที่นั่นได้เลย ไม่ต้องแลกเป็นเหรียญแล้วก็เดินกลับมาหยอดเหรียญเพื่อแลกเป็นตั๋วรถไฟฟ้า
สะดวก สะดวก
เพราะว่าสะดวกสบายมากๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังงงกับนิสัยประหลาดของคนไทย ว่าทำไมผลไม้ที่ไม่สุกก็ยังเอามากิน เช่นมะม่วง มะม่วงดิบก็ยังเอามากินมะม่วงสุกก็กินได้
เนี่ย มะละกอไม่สุกก็เอามากิน
ฝรั่งก็เลยงงค่ะตกลงว่ามะม่วงจะให้กินตอนสุกหรือว่าตอนดิบกันแน่
ตกลงให้กินตอนไหน
และนอกจากนี้นะคะต่างชาติยังบอกอีกว่า
ได้ทั้งหมด
ใช่ไหม
ประทับใจกับห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพมากๆเพราะว่าเปิดทุกวันเลย
ไอเราคนไทยเราไม่รู้สึกอะไรแต่เขารู้สึก
นอกจากนี้เขาบอกว่าเพื่อนเขาที่เป็นคนญี่ปุ่นตกใจกับคำว่ากินเล่นๆ เขาบอกว่าคนไทยทำไมถึงกินตลอดเวลา พอถามว่ากินทำไม บอกว่ากินเล่นๆ เขาบอกว่าตกใจมากเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนั้นไม่มีกินเล่นๆ มีแต่กินแบบจริงจังนอกจากนี้ยังมีวัยรุ่นที่เป็นชาวฮอลแลนด์มาพักอยู่แถวๆอำเภอนาแก
ใช่กินเป็นมือ
จังหวัดนครพนม
โอ้โห
บอกว่าไม่ยอมกลับบ้าน แม่ของเธอโทรมาตามให้เธอนั้นกลับบ้านได้แล้ว แต่ว่าตามเท่าไหร่ก็ไม่ยอมกลับ บอกว่ากลับบ้านไปก็ไม่มีอะไรกิน หนาวก็หนาว แต่พอมาอยู่ที่เมืองไทย มีกินตลอดทั้งปี อยากกินอะไรกินดึกแค่ไหน ก็สามารถออกมาซื้อกินได้ตลอดเวลา
เนี่ยพอฟังแล้วชื่นใจนะ
เธอก็เลยไม่ยอมกลับค่ะ บอกว่านอกจากนี้ผลไม้ในเมืองไทยก็ยังมีกินได้ทั้งปี ดอกไม้ก็บานสวยตลอดทั้งปี ไม่ใช่หาดูดอกไม้ได้แค่ช่วงซัมเมอร์เหมือนกับประเทศของเขา
ของเขามันขึ้นเป็นหน้า
นอกจากนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยชอบชวนกินข้าว ไม่ว่าจะเป็นใคร คนแปลกหน้า เวลามาถึงบ้านก็จะชอบถามว่ากินอะไรมาแล้วหรือยังซึ่งนี่เป็นเรื่องราวที่เขาสงสัยมากๆ
อ่าเมื่อกี้ถูกเชิญทุกคนแล้วเนี่ย
ว่าคนไทยมีวัฒนธรรมแบบนี้ด้วยโดยบทความนี้นะคะได้มีหลายๆ
แต่แต่เราไม่รู้สึกอะไรนะ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงๆนะ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบางคอมเมนต์ก็บอกนิสัยพื้นฐานบ้านเราประเทศไทย
กินข้าวยาก
เป็นคนโอบอ้อมอารี สนใจสังคมรอบด้านมากกว่าตัวเองซะอีก บางคนก็มาเขียนในคอมเมนต์นะคะ ว่าตกลงเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ ป้าข้างบ้านมีน้ำใจค่ะ สนใจสังคมรอบด้าน ช่างสังเกต คนไทยนั้นหัวไว เปลี่ยนไวในสภาวะแวดล้อมที่คุ้นชิน อะไรแวบมาก็พร้อมที่จะสนใจทันทีค่ะ บางก็ว่าเป็นเสน่ห์ของคนไทย อยู่ประเทศไหน สุขสบายไม่เหมือนที่ไหน
ไปนะ
เมื่อสักครู่นี้ท่านคงได้ยินแล้วนะครับว่า ฝรั่งมองไทยแบบแปลกๆทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ แต่นี่คือธรรมเนียมปฏิบัตินะครับของคนไทยเราซึ่งถือว่าดีที่สุดประเทศหนึ่ง ในโลกเลย แล้วทุกวันสำคัญเนี่ย เราจะได้พรได้กำลังใจกันมากมายยิ่ง วันคืนเดือนปีแปรผัน จากปีเก่าเข้าสู่ปีใหม่นี้ถือเป็นเรื่องดีของวันเวลาและวันนี้เราก็อยู่กับอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะครับผู้เขียนมหายันต์รวย อยากจะขอพร ดีๆอาจารย์นี่ถือว่าเป็น ถ้ายุคนี้ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของคน <laughs> ทั่วทั่วไป คนนู้นมาหาคนนี้มาหา
เออ
เนี่ยเพื่อจะขอพรขอบารมีขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์มีแต่อาจารย์บอกอาจารย์ไม่มีเลยแต่วันนั้นก็มาขอ <laughs> หรือขอไปจนหมดแล้ว
คอยหมดแล้ว
แต่ปีใหม่นี้นะครับ อาจารย์ต้องให้ลูกศิษย์ลูกหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ที่อยู่ในสายนี้หน่อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างปีใหม่นี้ที่เขาอยากได้กันนะครับ
อ่า ก็
ผมอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชานะฮะก็ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนมีชีวิตดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นทุกคนนะสวัสดีครับ
นิดนิดนึงนะอาจารย์
ครับ
เอ่อมีพระองค์หนึ่งบอกว่าพรที่ให้เนี่ย ถ้าผู้รับไม่ไปปฏิบัติน่ะมันก็จะไม่ถึง
ครับ
ใช่ไหม
มันเป็นพร
เป็นพร
พรก็คือสิริมงคลเป็นสิริมงคลขอให้ได้อย่างนี้
อ่า
ขอให้ได้อย่างนี้ส่วนจะได้หรือไม่ได้ก็คือขึ้นอยู่กับตัวเขาปฏิบัติ
เนาะ ได้พรดีๆก็ต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบใช่ไหม
ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะได้อย่างที่ต้องการ
ไม่ใช่ไปเป็นโจรเข้าคุกนะ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นมงคล
ครับ
ต้อนรับกับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีปีมะโรง
มะโรงงูใหญ่เนาะ
ใช่
ดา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  ปีใหม่ใครๆก็ชอบหรือคุณจะตอบว่าไม่ชอบปีใหม่ ปีนี้ปีหน้าแล้วไงมันคือปีใหม่ใช้ไหลคนดีทุกคนอยากมีอยากมีปีใหม่ ดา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 จำจำจำ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง